ปิดส่งท้ายรายการของความสุขพี่น้อง เอาคลิปสุดท้ายแล้วของความสุขของทริปนี้ของบอสบิ๊ก พ่อบิ๊กกับน้องนาริตะน้องโตเกียวนั่นล่ะพี่น้อง มาให้เบิ่งก่อนนอนคืนนี้เป็นตาฮักตาแพง น้องโตเกียวขับรถตุกๆให้อันพ่อบิ๊กกับน้องนาริตะกับพี่นาริตะขี่แล้วพี่นาริตะกะกินของหวานกินข้าวพากันอยู่ตึกใบหยกกับพ่อบิ๊กเนาะเอ้าพี่น้องไปเบิ่งคลิปกันจ้าไปดูความสุขถึงมันจะเป็นความสุขสั้นๆแต่ว่ามันก็เป็นความสุขเนาะพี่น้องดีกว่ามันบ่มีแม่นบ่จ้าไปเบิ่งคลิปกันเลยจ้าแม่ๆ
บ้างคะของหวานเหรอคะได้ทานอะไรบ้างคะของหวานเหรอคะเอ้าไม่เราไปสิคือเริ่มไลฟ์ไปนานแล้วตีสังหารกุ้งสิเธอ
อาร์ตี้เอามาทำไมก็ไม่รู้
จะมาเล่นกับที่
ปกติบางที่เขากินแต่หนังมัน อาหารเหล่ากง
ไม่อร่อย
ฮะหนูกับหมอหนูกับมักจะกินไก่ทอดนั่นล่ะ
<laughs> จะยังเหลืออีกสองชิ้น
อร่อยไหมของกินมันมีเนาะแต่ของกินมันยังไม่เยอะเนาะเออโค้ดเหลือสเต็กนะ
อย่าจุ่มอย่าจุ่มนะ
มันไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่ามัน
มาแล้วค่ะนู่น
พรีเมียม
<laughs> พูดปุ๊บมาได้ยินปั๊บ
เป็นเนื้อสันใน
เดี๋ยว เดี๋ยวออกให้เดี๋ยวจ่ายให้
อิ่มแล้ว
เอาไหมชิมไหม
เอาใส่ปะ ตาม
นับเลย
อันนี้
คนขับรถครับรถตุ๊กๆไปซอยข้างหน้าครับขับเลยครับบึ้นๆเลย ผู้โดยสารนั่งข้างหลังนะครับ เออ จะตกเนอะ ครับ หนูขับเลยพ่อจะนั่งอยู่ข้างหลังนะบึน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  จับดีๆนะลูกบึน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  โอ้โหมันจะตัวอย่าหันมาไหลข้างไหล